เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เอ ของกองทัพอากาศไทยปี สองพันยี่สิบหก ภายใต้โครงการ Blade สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของไทยในยุทธศาสตร์การป้องกันทางอากาศ เครื่องบินลำนี้ซึ่งมีพื้นฐานมาจากเครื่อง เอฟ สิบหก Fighting Falcon อันโด่งดังได้รับการยกระดับให้กลายเป็นเครื่องบินรบยุคใหม่ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่เป็นมรดกจากอดีตอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมขั้นสูง ความสามารถของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย และวิสัยทัศน์ในการเสริมแกร่งกองทัพอากาศในโลกยุคใหม่ หัวใจของ Blade สองพันยี่สิบหก คือการยกเครื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์และห้องนักบินแบบเต็มรูปแบบ หน้าปัดแบบแอนะล็อกถูกแทนที่ด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ สอง จอช่วยให้นักบินสามารถดูข้อมูลจากเรดาร์ ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำทางและสถานะของอาวุธได้อย่างครบถ้วน พร้อมระบบ Head-Up Display มุมกว้าง และหมวกนักบินแบบแสดงผลข้อมูลในหมวก Helmet Mount Display ที่สามารถยิงอาวุธตามมุมมองของนักบินได้แบบนอกแนวเส้นตรง เทคโนโลยีทั้งหมดนี้ลดภาระของนักบินในขณะบินและเพิ่มความตื่นตัวในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างมหาศาล ระบบเรดาร์ของ Blade สองพันยี่สิบหก ได้รับการยกระดับจากรุ่น เอ พี จี หกสิบหก ไปสู่ระบบเรดาร์ AESA แบบสมัยใหม่ที่ผลิตและพัฒนาร่วมกันในประเทศ สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น แยกแยะวัตถุได้ชัดเจนมากขึ้น และทนต่อการรบกวนคลื่นได้ดีกว่าเดิม คู่กับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถจำลองและย้อนคลื่นเรดาร์ของศัตรูด้วยเทคโนโลยี ดี อาร์ เอฟ เอ็ม เพื่อสร้างสัญญาณลวงที่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนหรือที่ไม่เปิดเรดาร์ได้โดยไม่เผยตำแหน่งของตนเอง โครงสร้างภายนอกของเครื่องยังคงรูปร่างคล้ายกับ เอฟ สิบหก ดั้งเดิมแต่มีการปรับปรุงในจุดสำคัญปีกถูกออกแบบให้รับลมได้ดีขึ้น ช่องอากาศเข้าและท่อไอพ่นหลังได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปล่อยพลังงานและลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด ถังเชื้อเพลิงแบบคอนฟอร์มอลถูกติดตั้งเพื่อเพิ่มระยะทำการโดยไม่ต้องใช้ถังภายนอกซึ่งจะลดความคล่องตัวของเครื่อง เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย ถูกอัปเกรดให้มีกำลังขับสูงขึ้นและบริโภคน้ำมันน้อยลง พร้อมระบบควบคุมเครื่องยนต์แบบดิจิทัล เพิ่มอัตราเร่งและอัตราปีนให้สูงขึ้นมากกว่าเดิม เครื่องสามารถทำความเร็วสูงสุดที่แมทสองและมีรัศมีการปฏิบัติการไกลขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากรุ่นก่อน ด้านอาวุธ Blade สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งขีปนาวุธจากทั้งตะวันตกและตะวันออก เช่น เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Python ห้า เอ ไอ เอ็ม หนึ่ง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และขีปนาวุธอัจฉริยะที่พัฒนาร่วมกับหน่วยงานวิจัยของไทย ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินเครื่องสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระเบิด เจ ดี เอ เอ็ม ที่นำทางด้วย จี พี เอส และขีปนาวุธร่อนความแม่นยำสูงนี่คือความยืดหยุ่นด้านอาวุธที่ทำให้กองทัพไทยพร้อมตอบโต้ภัยคุกคามทุกรูปแบบ Blade สองพันยี่สิบหก ยังรองรับระบบสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบผ่านลิงก์ทีซึ่งเชื่อมโยงกับเครื่องบินลำอื่น ศูนย์ควบคุมภาคพื้นดิน โดรนและเครื่องบินควบคุมทางอากาศล่วงหน้า เอ ดับเบิลยู เอ ซี เอส ทำให้เครื่อง เอฟ สิบหก เอ รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบเดี่ยวอีกต่อไป แต่กลายเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายสงครามยุคใหม่ที่สามารถส่งและรับข้อมูลเพื่อวางแผนและปรับตัวได้แบบเรียลไทม์ อีกจุดที่โดดเด่นคือการใช้ระบบ เอ ไอ ภายในเครื่องเพื่อช่วยนักบินในการประเมินสถานการณ์ ประมวลผลภัยคุกคามและแนะนำกลยุทธ์การตอบโต้รวมถึงการหลบหลีกในการรบแบบระยะประชิด แม้ว่า เอ ไอ จะยังไม่สามารถควบคุมเครื่องได้เอง แต่การทำงานร่วมกับนักบินแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจ ลดภาระความเครียดและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตจากสนามรบได้อย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ Blade สองพันยี่สิบหก โดดเด่นกว่าการอัปเกรดทั่วไปคือการมีส่วนร่วมของภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ หน่วยงานช่างอากาศของกองทัพอากาศไทย ร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีในประเทศ ได้เป็นผู้นำในการดัดแปลงและติดตั้งระบบทั้งหมดให้กับเครื่อง เอฟ สิบหก เอ เดิมที่มีอยู่มากกว่า สามสิบ ลำ โดยกระบวนการอัปเกรดแต่ละลำใช้เวลากว่า สองพัน ชั่วโมงทั้งการทดสอบโครงสร้างการเดินระบบสายไฟใหม่และการปรับแต่งซอฟต์แวร์ก่อนจะปล่อยกลับสู่ภารกิจแนวหน้า ในด้านการฝึกบินระบบจำลองใหม่ถูกพัฒนาขึ้นให้เหมือนกับห้องนักบินของ Blade สองพันยี่สิบหก แบบสมจริงนักบินสามารถฝึกบินหลายพันชั่วโมงในสถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงกับสนามรบจริง รวมถึงการรับมือกับภัยคุกคามที่ซับซ้อน ช่วยให้นักบินพร้อมก่อนจะขึ้นบินจริงทุกครั้ง Blade สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เน้นแค่การรบ แต่เน้นไปถึงความอยู่รอดเครื่องบินได้รับการเสริมเกราะคอมโพสิตในจุดที่เสี่ยง ถูกติดตั้งระบบดับเพลิงภายในตัว และมีการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี เพื่อรับมือกับอาวุธพลังงานสูงและสถานการณ์พิเศษ เช่นการระเบิดนิวเคลียร์ในชั้นบรรยากาศเบื้องสูง ที่นั่งนักบินแบบ เอ ซี อี เอส ห้า กติดตั้งใหม่รองรับการดีดตัวออกได้แม้ในความสูงและความเร็วต่ำสุด ในมุมยุทธศาสตร์เครื่อง F สิบหก เอ ที่ได้รับการปรับปรุง Blade สองพันยี่สิบหก ช่วยขยายอายุการใช้งานของฝูงบิน โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลในการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า การปรับปรุงในครั้งนี้ทำให้ไทยยังคงสามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพในภูมิภาคที่กำลังแข่งขันกันทางอากาศมากขึ้น แม้ในขณะที่เพื่อนบ้านเร่งพัฒนาเครื่องบินล้ำสมัย ประเทศไทยก็ยังคงความสมดุลและความสามารถในการยับยั้งภัยคุกคามอย่างมั่นคง ความร่วมมือระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นในโครงการ Blade สองพันยี่สิบหก ยังเสริมสร้างภาพลักษณ์ด้านการทูตของไทยในภูมิภาคด้วย ผ่านการถ่ายทอดเทคโนโลยี การแลกเปลี่ยนนักบิน และการพัฒนาร่วมกันเครื่องบิน F สิบหก เอ Blade สองพันยี่สิบหก จึงเป็นทั้งเครื่องจักรสงครามและเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ในเวลาเดียวกัน สำหรับผู้ชม Dash Moto เครื่อง F สิบหก เอ รุ่น Blade สองพันยี่สิบหก คือภาพสะท้อนขององค์การพัฒนาอย่างมียุทธศาสตร์ การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีดั้งเดิมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบ ไม่ใช่แค่ในห้องทดลองมันคือก้าวกระโดดที่พิสูจน์ให้เห็นว่ากองทัพที่มีวิสัยทัศน์สามารถสร้างเครื่องบินรบที่ทรงพลังได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการซื้อของใหม่ทั้งหมด ทุกชิ้นส่วนทุกการอัปเกรดล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง ในโลกที่ความเร็วความแม่นยำและการควบคุมข้อมูลเป็นปัจจัยหลักของชัยชนะ เครื่อง